มาดูเรื่องของการเดินหน้านโยบายในการแก้ไขปัญหาขยะการจัดการขยะกันหน่อยนะครับล่าสุดเด็กคุณผู้ชมครับทางกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมได้มีการจัดอบรมหลักสูตร Circular Economy การจัดการขยะเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนตามโมเดล บี ซี จี เสริมการมีส่วนร่วมด้านสิ่งแวดล้อมครับ จากสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะสภาพภูมิอากาศที่ส่งผลให้เกิดปัญหาด้านโครงสร้างกิจกรรมทางเศรษฐกิจสังคมและพฤติกรรมของประชาชนครับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมได้จัดอบรมหลักสูตร Circular Economy การจัดการขยะเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถาบันการศึกษาภาคเอกชนและประชาชนผ่านโมเดลทางเศรษฐกิจใหม่ที่เรียกว่า บี ซี จี นะครับโดยบูรณาการพัฒนาเศรษฐกิจในสามมิตินั่นก็คือเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวที่คำนึงถึงความยั่งยืนของทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมตามแผนยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปีครับ